สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน Welcome back to my channel คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ แปด ของการฝึกภาษาอังกฤษจากข่าวในเทอมนี้แล้วนะครับ บางคนที่เป็นนักเรียนใหม่อย่าลืมนะครับ กดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องนี้กับครูด้วยนะครับ และครูแนะนำให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วก็จำความหมายของแต่ละคำ หลังจากนั้นถึงจะทำความเข้าใจของบทความนะครับ ฝึกอ่านบทความให้คล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจความหมายด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่านะครับ คำแรกนะครับ ออกเสียงว่า abuse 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 คำที่สองนะครับ ออกเสียงให้เน้นพยางค์ที่สองนะครับ allegedly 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 คำที่สามเน้นพยางค์ที่สองนะครับ ออกเสียงว่า ambassador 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 คำที่สี่ brine brine มีตัวบอใบไม้แล้วก็รอเรือนะครับ brine brine คำที่ห้า chain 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 คำที่หกให้เน้นพยางค์ที่สองนะครับ ออกเสียงว่า conduct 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 คำที่เจ็ดนะครับ ออกเสียงว่า contact contact เน้นพยางค์แรกนะครับ contact contact คำที่แปด Department of International Trade Department of International Trade Department of International Trade คำที่เก้า Director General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  คำที่สิบนะครับ ออกเสียงว่า flower flower ออกเหมือนคำว่าดอกไม้เลยนะครับ flower flower คำที่สิบเอ็ด force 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 คำที่สิบสอง in regard to in regard to in regard to In regard to คำที่ สิบสาม jackfruit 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 คำที่ สิบสี่ labor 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 คำที่ สิบห้า mansion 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 คำที่ สิบหก Ministry of Commerce Ministry of Commerce Ministry of Commerce คำที่ สิบเจ็ด non-profit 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 คำที่ สิบแปด response to response to response to ไม่อ่านว่า rest นะครับ อ่านเป็น risk นะฮะ response to response to คำที่ สิบเก้า ให้นักเรียนเน้นพยางค์ที่ สอง นะครับ ออกเสียงว่า reveal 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 คำที่ ยี่สิบ rights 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 คำที่ ยี่สิบเอ็ด scandal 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 คำที่ ยี่สิบสอง shelf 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 คำที่ ยี่สิบสาม sign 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 คำที่ ยี่สิบสี่ ให้เน้นคำว่า see นะครับ ให้เน้นพยางค์ที่ สาม นะครับ ให้ออกเสียงว่า specific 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 คำที่ ยี่สิบห้า ไม่ออกเสียงว่า syrup นะครับ ซึ่งผิดมากนะครับ ออกเสียงว่า syrup syrup เน้นพยางค์แรกนะครับ ออกเสียงว่า syrup syrup คำที่ ยี่สิบหก tinned banana blossom tinned banana blossom tinned banana blossom หลังจากนี้มาฟังเนื้อหาของข่าวนะครับ แล้วก็ความหมายโดยสรุป Walmart allegedly took ชาวเกาะ coconut milk off their shelves in response to PETA's claims that the Thai brand uses monkey labor in the production of their famous coconut milk. Thailand's Ministry of Commerce said Walmart hasn't banned Thai coconut milk but didn't mention any specific brands. Walmart ถูกกล่าวหาว่าเอากะทิชาวเกาะออกจากชั้นวาง เพื่อโต้ตอบคำกล่าวหาของพีต้าว่าแบรนด์ของไทยใช้แรงงานลิงในการผลิตกะทิ กระทรวงพาณิชย์ของประเทศไทยกล่าวว่า Walmart ไม่ได้แบนกะทิของไทย และก็ไม่ได้กล่าวถึงแบรนด์ใดโดยเฉพาะ The U S Animal Rights Nonprofit Organization PETA conducted an investigation into monkey labor in Thailand in twenty nineteen. The report claims that monkeys are chained, abused, and forced to climb trees to pick coconuts that are used to make coconut milk, meat, flour, oil, and other products. PETA องค์การไม่แสวงหากำไรด้านสิทธิสัตว์ของสหรัฐ ได้ทำการตรวจสอบแรงงานลิงในประเทศไทยในปี สอง พันสิบเก้า รายงานอ้างว่าลิงถูกล่ามโซ่ ถูกทารุณกรรม และถูกบังคับให้ปีนต้นไม้เพื่อเก็บมะพร้าวในการทำกะทิ เนื้อมะพร้าว แป้ง น้ำมัน และผลิตภัณฑ์อื่นๆ Director General of the Ministry of Commerce Department of International Trade said he contacted the U S Ambassador of Commerce in regard to the monkey labor scandal. The ambassador allegedly told him that Walmart is still stocking and selling Thai products, including coconut milk. อธิบดีกรมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า เขาได้ติดต่อเอกอัครราชทูตการค้าสหรัฐเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวในการใช้แรงงานลิง เอกอัครราชทูตบอกกับเขาว่า Walmart ยังคงสต็อกและจำหน่ายสินค้าไทยรวมถึงกะทิ A quick search on Walmart's website reveals that Walmart currently stocks two Chao Kok products, tin banana blossom in brine and tin jackfruit in syrup. However, there's no sign of Chao Kok's coconut milk on their website. การค้นหาอย่างรวดเร็วบนเว็บไซต์ของ Walmart เผยให้เห็นว่าปัจจุบัน Walmart มีผลิตภัณฑ์ชาวเกาะสองรายการ ได้แก่ ปลีกล้วยกระป๋องในน้ำเกลือ และขนุนกระป๋องในน้ำเชื่อม อย่างไรก็ตามไม่มีวี่แววของกะทิชาวเกาะบนเว็บไซต์